ดูบอลสด ไทยอินโดนีเซีย ช่องถ่ายทอดสดฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน ดูสดบอลไทยU23 ดูบอลสด ไทยอินโดนีเซีย ช่องถ่ายทอดสดฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน ดูสดบอลไทยU23 หลังจากที่ทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมในรอบแบ่งกลุ่ม บอลไทย เก็บ 3 แต้มรวดชนะทั้งเมียนมาบรูไน และกัมพูชาซึ่งไม่เสียประตูให้กับทีมชาติใดเลย ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ส่งผลทำให้ทีมชาติไทยเข้ารอบมาในฐานะแชมป์กลุ่ม A เจอกับอินโดนีเซีย รองแชมป์จากกลุ่ม B ส่วนอีกคู่มาเลเซียแชมป์กลุ่ม B ต้องเจอกับเวียดนามแชมป์กลุ่ม C ก่อนจะเริ่มการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ โค้ชระอิสระศรีทโร หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยU23 กล่าวว่าในรอบนี้ทั้ง 4 ทีมต่างก็แข็งแกร่งที่ได้เข้ารอบ ผมเชื่อว่าในแมตช์รอบแรกที่ผ่านมา ทั้งเขาและเราก็รู้ว่าจะเล่นยังไง เราก็พร้อมพอสมควรและคิดว่าทีมจะครบสมบูรณ์ และต้องไปดูในสนามด้วยว่าเป็นอย่างไร หวังว่าเราจะได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการ จริงๆแล้วนักเตะอินโดนีเซียก็มีคุณภาพทุกคนเราไม่ได้โฟกัสใครคนใดคนหนึ่ง และเราก็โฟกัสที่การเล่นเป็นทีมของเราในการสู้ในเกมนี้ การเจอกันที่ผ่านมาก็ผ่านไปแล้ว เกมนั้นเมื่อจบลงไปก็จบลงแล้วทุกอย่างก็จะแตกต่างกัน นักเตะทุกคนต่างต้องการเล่นให้ดีและพยายามเอาชนะเสมอในเกมนี้ ผมเชื่อว่าจะเป็นเกมที่ดีอีกเกม แม้เราจะไม่ฟูลทีมเช่นเดียวกับเขา แต่เชื่อว่าทุกคนก็พร้อมทำเต็มร้อย เกมรอบรองผมอยากให้อยู่ในสภาพที่นักเตะสามารถแสดงศักยภาพออกมาได้เต็มที่ ทั้งบรรยากาศ สภาพอากาศและสภาพสนาม ถ้าเราเจอเกมที่ดีและสนุก ถ้าเราเจอเกมที่ดีเกมที่สนุก จะทำให้มาตรฐานของทีมเราดีขึ้นไปด้วย โค้ชระทิ้งท้าย สำหรับโปรแกรมรอบรองชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีวันที่ 24 สิงหาคม 2566 เวลา 16 นาฬิกามาเลเซียพบเวียดนามสนามกีฬากลางจังหวัดระยอง เวลา 20 นาฬิกาทีมชาติไทยพบอินโดนีเซียสนามกีฬากลางจังหวัดระยอง อย่างไรก็ตามหากการแข่งขันรอบรองชนะเลิศหากจบลงด้วยการเสมอกันจะต้องต่อเวลาพิเศษ และตัดสินที่การดวลจุดโทษซึ่งรอบชิงชนะเลิศและรอบชิงอันดับ 3 จะแข่งขันกันในวันที่ 26 สิงหาคม เวลา 20 นาฬิกาและ 16 นาฬิกาตามลำดับ ถ่ายทอดสดทาง True Sport 2 มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูบอลสดน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า มาเลเซียพบเวียดนาม ชมถ่ายทอดสด มาเลเซียพบเวียดนาม ชมถ่ายทอดสด ไทยพบอินโดนีเซีย ชมถ่ายทอดสด ไทยพบอินโดนีเซีย ชมถ่ายทอดสด